กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะทุกคนนะวันนี้ผมก็อยู่กับที่บังพีสล็อตเช่นเดิมนั่นเองนะทุกคนนะวันนี้ผมก็พามาลุยกันที่ Sugar Rush นั่นเองนะผู้ชมนะหรือว่า Sugar Rush หนึ่งพัน นั่นเองนะทุกคนนะวันนี้ก็ ขอลุยวันที่อ่าเป็นเกมที่อะไรนะ อ่าเป็นเกมที่แบบ มันมีสองอันอะ Sugar Rush อะมันจะมี Sugar Rush หนึ่งกับ Sugar Rush สองนั่นเองนะผู้ชมนะผมก็ขอลองที่ Sugar Rush สองแล้วกันแล้วก็มันมีอะไรด้วย หนึ่งพัน ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะทุกคนนะ <coughs> ก็ มาขอลองทำดูนั่นเองนะทุกคนนะก็ขอย้ำไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้ โอ้ยเฮียนี่มันขวางทำไมเนี่ยอะ free spin อะไรห้าร้อยมันมาขวางทำไมเนี่ยมุมขวาเนี่ย เออไอเวน <coughs> วันนี้ก็มาด้วยงบ สองหมื่น ไม่รู้ว่าจะโอเคหรือเปล่าก็ต้องขอย้ำไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้บางพีจะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆเล่นดูทุกคนเล่นตามหรือสำหรับเข้ามาชมช่องของบางพีใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับมา <coughs> เอาสักเท่าไหร่ดี <coughs> โอ้ สลิดลงคอสักครู่นะ เดี๋ยวล้างเบ็ดไปก่อนก็ได้หมุนอัตโนมัติสัก ยี่สิบรอบไปก่อนนะขอดื่มน้ำสักครู่ครับ <coughs> โอเคมาเรียบร้อยละ เอาสักเท่าไหร่ดีวันนี้ผมตั้งงบไว้ก็คือสัก ห้าพัน แล้วกันนะผมจัดให้ ห้าพัน นะทุกท่านนะ งบ ห้าพัน จะลองดูก่อน เบ็ดยี่ไปเลยครับซื้อก็ราวๆ สองพัน นะงบ ห้าพัน ก็จัดให้ได้อยู่ อุ้ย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 ซื้อ super feature หนึ่งหมื่น อันนี้ไม่เคยลองนะแต่ก็ไม่อยากลองด้วย จริง ไม่เคยลองนะแต่ก็ไม่อยากลองด้วย ไป มาดูวันนี้จะดีหรือเปล่าสำหรับ Sugar Rush นะ ไม่รู้ว่า ยังเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะอาจจะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า สวยครับเปิดคูณมาแล้วฝั่งขวานะต้องมี scatter เข้ามาซ้ำนะเราถึงจะได้เงิน สวย สวยลูก หรือถ้าเกิดไม่มีคูณใช่ไหมมันก็ต้องแตกต่อเนื่องนะเอาตรงๆนะคือมันต้องแตกต่อเนื่องมันถึงจะได้นะ ไม่ใช่คูณนี่เขาเรียกว่าอะไร scatter มาเพิ่มใช่ เนี่ยน้อยตอนนี้คือน้อยมากครับ เหลืออีกสามรอบนี่คือแบบเปอร์เซ็นต์การได้นี่คือประมาณริบหรี่มากนะ <coughs> สวย สี่ร้อยโอเค ไป สี่ร้อยยังไม่คุ้มเลยกูซื้อไปพันห้าเอ้ยกูซื้อไปสองพันในชิบหาย <laughs> ขยับไปลูกค่อยๆไม่ต้องรีบครับวันนี้สบายๆนะทุกคน อู้ โอ้แต่ไม่มีคูณเสียดายอู้สองพัน อู้ได้อยู่สองพันแหละสองพันแหละมาดิสองพันแหละไอ้น้องมึงอย่าน้องมึงอย่าเล่นกับพี่ ไอ้น้องมึงอย่าเล่นกับพี่มาดิได้กำไรแปดร้อย <laughs> เย้ยสองพันเลยเหรอเต็มเต็มเลยนะเมื่อกี้เนี่ย ถือว่าโอเค ผ่านผ่านผ่านอยู่ไม้แรกผ่านอยู่แต่แค่กำไรน้อยไปนิดนะเอาตรง กำไรอาจจะน้อยไปนิดแต่ก็ได้อยู่อะ ไม่ได้ถือว่าน่าน่าเกลียดขนาดนั้นครับแปดร้อย สองพันสามเลยรวมทั้งหมดได้สองพันแปดไอ้สองพันแปดเลยนะ เกือบสองพันเก้าอ่ะ หรือว่า เราจะลองซื้อตัวนี้ดูวะ หรือว่าจะลอง อ่ะเอาเป็นว่าผมจะทำตามสัญญาของทุกคนแล้วกัน คือ ซื้อ super free spin นั่นเองนะทุกคนนะด้วยงบหนึ่งหมื่นจริงๆตั้งไว้แค่ห้าพันนะก็ขอแบบ เอาแบบแบบดีๆเลยก็คืออ่ะ เซอร์ไพรส์แล้วกันนะต้อนรับปีใหม่แล้วกันนะครับผมไป ลองดูเลยครับซูเปอร์มันจะเป็นยังไงนะ ผมไม่รู้นะไม่เคยซื้อด้วยไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไง อ๋อมันจะมีคูณให้เปิดทั้งหมดแล้วนะแต่ว่าต้องมาลุ้นเอาในหน้างานว่าจะแตกเท่าไหร่นะครับ ต้องมาลุ้นในหน้างานเอานะ เท่าไหร่เก้าร้อยโอเคแต่มันผมซื้อไปหมื่นหนึ่งก็ไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่าอะดิ อันนี้อันอันนี้คือลองครั้งแรกเหมือนกันนะผมไม่เคยซื้อเยอะขนาดนี้มาก่อนนะต้องขอบอกไว้ก่อน เก้าร้อยครับ แล้วคือมันต้องแตกทุกไม้ด้วยนะประเด็นน่ะ สวย โอเค มา สองพันสอง เหลือเจ็ดรอบ ต้องดูว่าจะได้กำไรแค่ไหนนะ คือทุกอย่างมันมีทางลัดให้เราหมดแล้ว แต่แค่ว่าเราจะจะได้แค่ไหนแล้วกิน จะได้แค่ไหนนะ ต้องลองดูครับ พันสาม เหลือเจ็ดรอบนะ นี่เห็นไหม มันต้องมาลุ้นเอาในหน้างานอีกทีว่าจะแตกหรือเปล่า โอ้ย เอาเถอะ ถ้ามึงขนาดเนี้ย โอ้โห พอเลยไอ้เวน แม่งมาพอๆกันเลยชิบหาย โอ้ โห คือ ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นแล้วนะ เพราะว่ามันจะเปิด มันจะเปิดคูณทั้งหมดเลยให้เรานะผู้ชมนะ คือทั่วหน้านี่เลยเต็มหมดเลย เป็นคูณเริ่มตั้งแต่คูณสอง แต่ถ้าเกิดเราซื้อข้างบนใช่ไหม ซื้อฟรีเกม ซื้อฟรีเกมก็คือมันจะไม่เปิดให้เรา เราต้องมาลุ้นเอาอีกทีว่าจะแตกต่อหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเป็น อ่า ซื้อแบบ อ่า super super free spin Y ไม่ใช่ Y เขาเรียกว่าอะไร คูณทั้งหมดเนี่ย เปิดให้เราแล้ว แต่เราต้องมาลุ้นอีกทีว่าหน้างานเนี่ย มันจะแตกหรือเปล่า เท่ากับว่าคลิปเนี่ยผมโดนไปทั้งหมดราวๆ หกพัน กว่าบาทเลยนะผู้ชมนะ ก็ถือว่าถือว่าเป็นประสบการณ์ในการเล่นเกมไปแล้วกันนะผู้ชมนะ ก็โอเคครับผม ย้ำนะครับว่าคลิปนี้ บางพีจะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ แล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆและหนูทุกคนเล่นตามดื้อสำหรับที่เข้ามาชมช่องของบางพีใหม่นะครับ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ